เต็นท์กลางนา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับดรตั้มนะครับเต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศ
เราเป็นขวัญใจมหาชน เราเต็นท์กลางนา เราเป็นขวัญใจมหาชน เราเป็นขวัญใจของคนจน ทุกทุกคนมาเต็นท์กลางนา
นะครับวันนี้เราเปิดโปรใหม่ล่าสุดนะครับกับสถานการณ์โควิดในวันนี้นะครับเราจัดโปรใหม่ๆมานำเสนอให้ลูกค้าสำหรับ
ใจที่ไหน รถแถม
รถยนต์มือสองนะครับท่านที่อยากได้รถมือสองนะครับวันนี้เราจองศูนย์บาท
ไม่ต้องกลัวพลาดเรามีแต่รถ
รับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ที่เต็นท์กลางนา
นะครับรถทุกคันไม่ต้องใช้เงินจองจองศูนย์บาท
เราเป็นขวัญใจมหาชน
และได้เงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
เป็นขวัญใจของคนจน
นะครับเพิ่มโปรใหม่ใส่เข้าไปอีก
ทุก
นะครับ
คนมาเต็นท์กลางนา
ถ้าจองสามพันบาทรับเงินกลับบ้าน สามหมื่น บาท
หรือห้าเดือนลง
นะครับวันนี้
นี่ไม่ได้ดูจริงๆนะเธอจ๋า
วันนี้กับโปรใหม่ รีบฝากเบอร์ รีบมาซื้อรถกัน
เครื่องเกียร์กล่อง
ทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องไม่ต้องร้อนใจนะครับไม่ต้องเดินทางมาที่นี่เพียงท่านจองเราส่ง marketing ไปเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับนอกจากโปรโมชั่นนี้แล้วนะครับจองศูนย์บาทรับเงิน หมื่นแปดพัน ไม่พอจอง สามพัน รับเงิน สามหมื่น ไม่พอเรามีการดูแลหลังการขายของเรารับประกันซ่อมฟรีเครื่องเกียร์กล่องนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรหรือ สิบสอง ปี
มาเต็นท์กลางนา
นะครับ ยังไม่จบนะครับเรามี call center ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีรถยกให้ใช้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วุ่นวายใจ
นะครับมีอู่ในเครือทุกจังหวัดทั่วไทย
ทุกเวลา
ออกรถกับเราอยู่จังหวัดไหนก็ซ่อมจังหวัดนั้นไม่ต้องกลับมาที่นี่
ที่ออกตกใต้เนื้อ
นะครับมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะครับมีรถสำรองใช้
เรามีทั้งรถยก
นะครับยังไม่จบถ้าท่านไม่เบิกรถสำรองใช้เราออกค่างวดให้ระหว่างที่ซ่อมรถที่ท่านเสียหายนะครับ
ไม่ต้องลำบาก
อุ่นใจแบบนี้ไม่มีที่ไหนแน่นอน
เต็นท์กลางนา
สิบสองปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร
เราเป็นขวัญใจมหาชน
นะครับ รถ ซื้อที่ไหนก็เป็นรถคล้ายๆกันแต่ซื้อที่นี่เท่านั้นที่จะดูแลท่าน
ใจ มาเต็นท์กลางนา
เหมือนญาติ นะครับต้องบอกเลยรับประกัน หนึ่งแสน
สีไม่ต้องหวั่นใจ
สองหมื่นกิโลเมตรหรือสิบสองปีเนี่ย
มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะ
รถทุกคันที่ออกที่นี่ได้โปรได้สิทธิ์ดีเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าท่านจะออกรถปี ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ออกรถได้ เก็บเงินแสนไว้
รถปีเก่าๆอายุการใช้งานสิบสี่สิบห้า
ให้เธอจ๋า
ปีก็รับประกันเท่ากัน
ไปทั่ว
ในเมืองไทยในโลกนี้ไม่มีแน่นอน
เที่ยว
ซื้อรถแล้วอุ่นใจกับเต็นท์กลางนาเท่านั้นไม่แน่จริงไม่ใช่ของจริงเราไม่อยู่กลางนาเด็ดขาดนะครับ
โปรด เป็นขวัญใจ
สถานที่ของเราเนี่ยถ้าเราไม่ใช่ตัวจริง
เราเป็นขวัญใจของคนจน
ขายไม่ได้แน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้รถมือสอง
คนมาเต็นท์
ฝากเบอร์ใต้คลิปนี้ด่วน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  สามพัน จอง สามพัน รับเงินกลับบ้าน สามหมื่น บาทนะครับวันนี้เราตั้มไปก่อนฝากเบอร์ใต้คลิปนะครับท่านที่อยากมีรถสวัสดีครับ
เต็นท์กลางนา เราเป็นขวัญใจมหาชน เราเป็นขวัญใจของคนจน ทุกทุกคนมาเต็นท์กลางนา